ส่วนใหญ่เขาจะมาขอเรื่องอะไรกันนะครับที่
ก็
ปังๆกัน
เนี่ยเรื่อง ขอโชคขอลาภขอให้สอบได้ ให้ได้งานได้อะไร ก็ส่วนมากเขาก็มาขอแบบขอโชคขอลาภมาแหละบางคนก็ขอยอดที่เขาทำยอดขายอะไรเขาก็อยากให้มันได้ยอดได้เป้าเขาก็ได้กัน ก็ขอให้
อืม
แบบว่าไปของานไปให้ลูกเรียนสำเร็จอะไรเขาก็ขอกัน ขอได้ก็ซื้อมาถวาย
อืม
ส่วนมากจะสำเร็จนะ
การงาน แล้ว ปกตินี่ทำไมเขาถึงมาให้โดเรมอนกันนะครับมาแก้บน
เป็นคนเป็นเจ้าแรกอ่ะเจ้าแรกที่เขามาทานข้าวมันไก่แล้วก็ซื้อมันนี่มาถวายก็เลยตามกัน เลยซื้อตามกันนะแต่ว่าปีต้นปี ปีเนี้ยเยอะ คนจะเยอะ เมื่อต้นปี ที่แล้วก็ยังไม่เยอะเท่าไหร่ มาปะปลายแต่ทีเนี้ยมาเยอะ ตุ๊กตานี้พอมันเยอะแล้วก็จะลาออกไปแจกเด็กๆเด็กฝึกโรงเรียนฝึกอะไร
อืม
เด็กกำพร้า สถานเลี้ยงเด็ก
ครับ
ไหว้ทุกวันค่ะ เพราะว่าขายของอยู่ฝั่งตรงข้ามส่วนมากไม่บนก็มาขอว่าให้ขายของดีทุกวันทุกวันประมาณเนี้ยค่ะ
อ๋อครับก็ขายดีไหมครับ
ก็ขายได้เรื่อยๆค่ะ ความเชื่อนะคะ ก็เลยแบบ เคยไหว้ก็ไหว้ทุกวัน <chuckles>
อ๋อแล้วทราบจากที่ไหนมาครับ
ก็เหมือนกัน คือแต่ก่อนเคยทำงานอยู่ในเนี้ยมณเฑียรเนี่ย ศาลนี้ก็เราไหว้ทุกวันอยู่แล้วอะไรเงี้ย
อืม ครับมาขอพรเรื่องอะไรอะครับ
ขอให้ยอดปังๆนะครับ แบบรายได้ดีแบบยอดทะลุอะไรเงี้ย
อ๋อครับ อืมมาขอบ่อยไหมครับ
ทุกวันครับ
เคยได้มาบ้างไหมครับ
มีครับมีแบบยอดบางทีก็เกือบแสนอะไรเงี้ยมี
อืม อืม